ถึงจะลมเย็นยังไง <laughs> ถ้ามีแดดก็ร้อนอยู่ดี มาหันเอง <laughs> มาหันเอง
ถ้านั่งอยู่ตรงนี้สวยไหม
นี่นะคะทุกคน มาเราสามารถ request มุมได้นะคะ นี่นะคะเมนู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไป ชลบุรี เราจะพามาไปคาเฟ่นะคะทุกคน มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า Serene House Cafe ขับรถจากที่นี่ไป 52 นาที มาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 ไปถึงก็น่าจะประมาณ 10:30 รอดูค่ะ เราก็ถึงร้านกันแล้วค่ะทุกคน มัทฉะลาเต้ปกติค่ะ มัทฉะสตรอเบอรี่ไซรัปนะคะ ไม่ได้กินมัทฉะนาน ชิมวาฟเฟิล จุ่มนี่นะคะ ติ๋งติ๋ง ระวังหก เดี๋ยวเราจะนั่งกินก่อนแล้วก็ค่อยไปถ่ายรูปเล่นกัน ให้มาถ่ายรูปให้นะคะ ถึงจะตอนเช้าก็อากาศร้อนนะคะทุกคน ถึงจะลมเย็นยังไง <laughs> ถ้ามีแดดก็ร้อนอยู่ดี มันมีเปียโนตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่นเปียโนกัน เย้ เรียบร้อย มาค่ะทุกคนเราจะแก้มุมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูในไอจีกับมาหันเอง <laughs> มาหันเอง <laughs> อู้ยสวยเลย มาจัดเต็มนะคะทุกคน
เออสวย
นี่นะคะ มากำหนดมุมเองนะคะทุกคน มากำหนดมุมเองได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้ จริงๆแล้วทุกเจนนะคะ ตอนนี้ชอบไปคาเฟ่เหมือนกันหมดค่ะ <laughs> นี่ request สวยมากอ๋อแต่ผ้าม่านมันจะไม่ขนานกันอะ
อืมคือมามุมนี้
เราก็ตั้งใจถ่ายให้มากนะคะทุกคน เรา อุ้ยแมว
เอาถ่ายแมวก่อน
แมว แมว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  ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้วมาก็ request มุมตรงนี้อีก <laughs> มาก็ request มุมอีกนะคะทุกคนก็ต้องถ่ายให้มากันค่ะอ๋อมาต้องจับด้วยเหรอเอาใกล้ๆหรือไกลๆมาลอง
ถ้านั่งอยู่ตรงนี้สวยไหม
นี่นะคะทุกคน มาเราสามารถ request มุมได้นะคะเราจะแปะรูปให้ทุกคนดูนะคะ
เนี่ยมาชอบถ่ายที่แบบเป็นทางเดินแล้วเป็น
เป็นไกลๆอาม่าของเราอายุเท่าไหร่นะคะ
73ค่ะ
73ค่ะแต่ว่ามาเที่ยวคาเฟ่กับหลานได้นะคะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกันต่อเดี๋ยวจะไปกินข้าวตรงแถวหาดบางแสนนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินเมนูอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเมนู ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านครัวริมหาดนะคะบายลุงด้วง เราเลือกร้านนี้เพราะว่ามีที่จอดรถค่ะทุกคนมาง่ายและอีกอย่างก็คือได้กินหมึกผัดน้ำดำค่ะอยากกินมาก ข้าวมาแล้วข้าวผัด
ปลาเห็ดโคนกระเทียม
ปลาเห็ดโคน หมึกดำมาแล้วมาชิมกันค่ะทุกคนเราเป็นคนที่ชอบกินหมึกดำมากนี่ ยำปะ เมื่อกี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะอันนี้เราจะมาแวะตลาดหนองมนก่อนกลับ จะเป็นร้านประจำที่มาชอบซื้อตั้งแต่เมื่อก่อนนะคะ ซื้อเพียบ
ซื้อเทียบ
มากับม่านะคะก็จะฟิลประมาณนี้ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มานะคะทุกคน เยอะมากเพียบวันนี้ก็จบกับทริปพาม่าเที่ยวนะคะ1วันที่ชลบุรีวันนี้ก็จะประมาณนี้ไปคาเฟ่กินข้าวแล้วก็แวะซื้อของกินที่ตลาดก่อนกลับก็ได้ของเท่าเมื่อกี้นี้นะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วกินข้าวเหนียวอะไรนะ เอ้ย
ข้าวหลาม
กินข้าวหลามกันค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วขอเขี่ยหน้าก่อนไม่ชอบหน้า ข้าวหลาม OG อร่อยเหมือนเดิมจบคลิปวันนี้คลิปต่อไปไปไหนมารอดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ บ๊ายบาย